สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามา Update รถไฟฟ้าสายสีเหลืองกับสายสีชมพูกันบ้างนะคะสำหรับสายสีเหลืองหลังจากที่เปิดให้บริการมาแล้ว วันนี้นะคะวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนก็มีข่าวที่จะมีการปรับรูปแบบการเดินรถสำหรับใครที่จะไปรอใช้บริการต้องฟังคลิปนี้กันบ้างนะคะ เพราะว่าจะมีการปรับแผนการเดินรถให้บริการจากสถานีลาดพร้าวไปถึงสถานีมหาดไทย และจากสถานีกลันตันไปถึงปลายสถานีก็คือสถานีสำโรงค่ะ ส่วนข่าวของรถไฟฟ้าสายสีชมพู วันนี้มีข่าวดีออกมาเหมือนกันนะคะว่าน่าจะมีการเปิดให้บริการเร็วๆนี้ด้วยค่ะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันค่ะ เริ่มจากรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะ หลังจากที่เปิดให้บริการมาแล้วก็เกือบจะเดือนนึงแล้วค่ะ วันนี้ก็มีการประกาศที่จะปรับแผนการให้บริการ ก็คือปรับรูปแบบการเดินรถนะคะ โดยจัดรถไฟฟ้าให้บริการจากสถานีลาดพร้าวไปถึงสถานีมหาดไทย และจากสถานีกลันตันไปถึงปลายสถานีสำโรงค่ะ สำหรับผู้โดยสารที่ต้องการเดินทางไปสถานีกลันตัน และสถานีปลายทางสำโรงนะคะ ให้เปลี่ยนขบวนที่สถานีศรีเอี่ยมค่ะ เพราะว่าจำเป็นต้องปิดให้บริการชั่วคราวที่สถานีลาดพร้าว ร้อยหนึ่ง สถานีบางกะปิ สถานีแยกลำสาลี สถานีศรีกรีฑา และสถานีหัวหมากค่ะ ซึ่งบรรยากาศการใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสถานีศรีเอี่ยมช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ เนื่องจากว่ารถไฟฟ้าสายสีเหลืองเริ่มขัดข้องมาตั้งแต่ช่วง เจ็ดโมงครึ่งก็ทำให้ผู้ใช้บริการตกค้างเป็นจำนวนมากค่ะเจ้าหน้าที่ประจำสถานีจึงประกาศให้ผู้โดยสารที่จะมุ่งหน้าไปสถานีลาดพร้าวให้ไปเปลี่ยนขบวนรถเมื่อถึงสถานีกลันตัน และก็ให้ผู้ที่จะเดินทางมุ่งหน้าไปสถานีสำโรงขึ้นขบวนดังกล่าวแทนนะคะ ระหว่างรอระบบแก้ไขเจ้าหน้าที่ก็ประกาศให้ผู้โดยสารบนรถไฟฟ้าทั้งหมดออกมาจากตัวรถเพื่อความปลอดภัยค่ะ พร้อมกับประกาศขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะ ขณะที่ผู้โดยสารตกค้างบางส่วนจากสถานีรถไฟฟ้าแล้วก็จะไปใช้บริการระบบขนส่งมวลชนอื่นเพื่อเดินทางไปยังเป้าหมาย ขณะที่ผู้โดยสารบางคนก็สะท้อนว่าตั้งใจมารอใช้บริการรถไฟฟ้าฟรีตั้งแต่เช้านะคะ เมื่อเกิดการขัดข้องก็คงจะมีผิดหวังกันบ้างนะคะ ขณะที่ผู้โดยสารบางท่านก็มีบาดเจ็บบ้างเล็กน้อยค่ะ เนื่องจากช่วงเปลี่ยนผ่านจะขึ้นขบวนประตูรั้วกั้นบนชานชาลาที่ใช้กั้นระหว่างรถไฟฟ้าและก็ลานจอดได้หนีบลำตัว เนื่องจากมีผู้ใช้บริการจำนวนมากนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ ด้วยความหวังดีค่ะ อัปเดตโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูกันบ้างค่ะ ตอนนี้คืบหน้าไปแล้วกว่า เก้าสิบหกจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ คาดว่าจะทยอยเปิดให้บริการประมาณเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ ข่าวจากสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ก็ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพู ช่วงแครายไปถึงมีนบุรี ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทางหลักที่จะเชื่อมจากศูนย์ราชการนนทบุรีไปถึงมีนบุรี ระยะทางกว่า สามสิบสี่จุดห้า กิโลเมตร มีจำนวน สามสิบ สถานีหลัก และก็อีก สอง สถานีต่อขยายนะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อรถไฟฟ้าเปลี่ยนสายได้ถึง สี่ สายได้แก่สถานีศูนย์ราชการนนทบุรีเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายฉลองรัชธรรม หรือว่าสายสีม่วงนะคะ ช่วงบางใหญ่ไปถึงบางซื่อ แล้วก็ที่สถานีหลักสี่ก็สามารถเชื่อมต่อกับโครงการระบบรถไฟชานเมืองสายสีแดง ช่วงบางซื่อไปถึงรังสิตค่ะและที่สถานีวัดพระศรีมหาธาตุนะคะ ก็สามารถไปเชื่อมต่อกับโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวหรือว่า บี ที เอส ช่วงหมอชิดไปถึงสะพานใหม่ไปถึงคูคตนะคะ และที่สถานีมีนบุรีก็ยังสามารถเชื่อมต่อกับโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม ช่วงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยมีนบุรี ขณะนี้ก็อยู่ระหว่างเร่งรัดงานก่อสร้างใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ โดยก็มีข้อมูลความก้าวหน้าของโครงการในเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ มีความก้าวหน้ารวม เก้าสิบหกจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แยกเป็นงานโยธาดำเนินการไปแล้ว เก้าสิบหกจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ งานระบบรถไฟฟ้า เก้าสิบหกจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ คาดว่าจะทยอยเปิดให้ประชาชนใช้บริการได้ตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ และในส่วนของส่วนต่อขยายสถานีศรีรัตน์ไปถึงเมืองทองธานีก็มีความก้าวหน้ารวม ยี่สิบสองจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ แยกเป็นงานโยธา ยี่สิบสองจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และงานระบบรถไฟฟ้า สิบสามจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ช่วยอำนวยความสะดวกของผู้โดยสารที่ต้องการเดินทางเข้าเมืองทองธานี ซึ่งก็เป็นชุมชนขนาดใหญ่ ย่านสำคัญ เป็นศูนย์การประชุมแสดงสินค้าคอนเสิร์ตต่างๆ ซึ่งในช่วงที่มีงานก็จะมีคนเดินทางเข้าพื้นที่ปีละกว่า ยี่สิบ ล้านคนเลยทีเดียวค่ะ สำหรับเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะคะ สายนี้เกิดขึ้นครั้งแรกในพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยเป็นหนึ่งในเส้นทางขนส่งมวลชนระบบรองที่ถูกบรรจุลงในแผนแม่บท แต่ในระยะแรกโครงการมีระยะทางรวมทั้งสิ้นเพียง ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรค่ะ มีสถานีต้นทางอยู่บริเวณแยกปากเกร็ด และถูกนำออกไปเมื่อครั้งปรับปรุงแผนแม่บทปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะคะ แต่ต่อมาก็ได้นำกลับเข้ามาอีกครั้งในปี สองพันห้า ห้าร้อยสี่สิบเก้า พร้อมขยายแนวเส้นทางมาตามแนวถนนติวานนท์ และย้ายต้นทางมาจากแยกปากเกร็ดมายังแยกแครายแทนเพื่อเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้ามหานครสายฉลองราชธรรมที่ศูนย์ราชการนนทบุรี และในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็ได้มีการพิจารณายกระดับโครงการขึ้นมาเป็นรถไฟฟ้ารางหนัก เนื่องจากพิจารณาภาพรวมแล้วโครงการมีเส้นทางที่ยาวมาก และก็เหมาะสมกับความต้องการของประชาชนในเส้นทางดังกล่าวนะคะ แต่แล้วสุดท้ายโครงการก็ได้รับอนุมัติให้ดำเนินการในรูปแบบรถไฟฟ้ารางเดี่ยวตลอดทั้งโครงการ เนื่องจากเหมาะสมกับพื้นที่มากกว่าค่ะ และเมื่อสายสีชมพูก่อสร้างเสร็จหรือว่าเปิดให้บริการนะคะ ก็จะช่วยระบายผู้ใช้รถใช้ถนน ลดปัญหาการจราจรติดขัดบนถนนแครายถึงมีนบุรีได้ในอนาคตอย่างแน่นอนค่ะ ก็อดใจรอกันอีกไม่นานนะคะสำหรับใครที่อยากจะใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีชมพู ถ้ามีข่าวอัปเดตกันอย่างไรแน่นอนว่าเราจะมาอัปเดตกันในช่อง Nimda Variety ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Nimda Variety ด้วยนะคะ และถ้าท่านไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆสาระดีๆจากช่องของเราก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ได้เลย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม หวังว่าเราคงจะเจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ